จ้าวันนี้ก็ใส่อีจูครบแล้วจ้าเก้าหลัง แล้วมาอื่นมาเบิ่งผลงานนำกันจ้า สิหมานบ่น้อหมานปลาไหลบ่น้อ จ้าวันนี้ใส่ใส่เดือนใหญ่จ้า แล้วก็ดินจอมปลวก แล้วก็หอยเชอรี่จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆจ้า กับช่องเมืองยางคืนถิ่นจ้า ได้เวลายามอีจูดักปลาไหลแล้วเนาะจ้าเก้าหลัง เบิ่งสิมีความหมานบ่เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกอย่างแฮงเลยจ้า ในเบื้องหลังแรกจ้า หลังแรกว่างจ้าไม่มีแต้ม เบื้องหลังที่สองจ้า เป็นทางไหนเนาะหลังนี้ บ่มีแต้มจ้า ในเบื้องหลังที่สามจ้า หลังที่สามก็บ่มีแต้มจ้า หลังที่สี่จ้า หลังที่สี่ก็บ่มีแต้ม เบื้องหลังที่ห้าจ้า ไม่ ปืด ไม่หลังที่ห้าจ้าโอ้ ไม่ไงคัก เหลี่ยมน้อยอีกแล้ว นี่เด็ดเด็ดจ้า อ๋อเด็ดคักตัวนี้ ในเบื้องหลังที่หกหกจ้า เป็นจั่งใดเนาะหลังนี้ อ๋อหลังนี้ว่างจ้า มีแต้ม ในเบื้องหลังที่เจ็ดจ้า หลังที่เจ็ดว่ามีแต้มจ้า ในเบื้องหลังที่แปดจ้า หลังที่แปดว่ามีโตจ้า ให้เบื้องหลังสุดท้ายจ้า นี่ นี่ เด็ดอีกแล้ว เด็ดอีกแล้วจ้า หลังนี่หลังสุดท้าย มันหมานจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานรวมจ้า
มันคือปลาไหลก่อนนะ
นี่จ้า ผลงานจ้า ไม่ตัวนี้ นี่จังๆเลยตัวนี้ ไงคัก
โอเคอยู่ก่อนนะ เทเลย
ผู้ช่วย ผู้ช่วยจ้า นี่ อันนี้หวานจ้า ได้สองตัว เอาเมื่อคืนฝนตกแห้งจ้า ได้สองตัวก็ถือว่าหมานอยู่เนาะจ้า ไหนข้างบนมาจับดูสิ
แต่
กล้าจับไหม อือ
อุ้ยมันจะออก
ไหนจับดูสิ จับขึ้นมาดูสิ
เอามันยังตัวเล็กอยู่มันจับตัวเล็กเลยโอ้ยวันนี้วันนี้วันนี้อะไรปลาไหลอ่ะมันไหล
โอเค
จะเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย อะไร เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
จ้า สำหรับวันนี้ช่องเมืองยางคืนถิ่นก็ขอลาไปก่อนจ้า ขอบคุณที่ติดตามและรับชมจ้า สวัสดีจ้า